เหตุการณ์ในรัชกาลที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชา เขมร และกรณีที่ไทยมีบทบาทในการปราบดาภิเษกหรือแต่งตั้งกษัตริย์เขมรซึ่งเป็นเรื่องที่มีหลักฐานในประวัติศาสตร์ไทยและกัมพูชา คำอธิบาย ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สองพันสามร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสามร้อยห้าสิบสอง แห่งราชวงศ์จักรีไทยมีอิทธิพลเหนือกัมพูชาซึ่งในเวลานั้นตกอยู่ในภาวะที่มีการแย่งชิงอำนาจภายใน โดยไทยและยวน เวียดนาม ต่างก็มีบทบาทแทรกแซงและสนับสนุนฝ่ายต่างๆในราชสำนักเขมร กรณีสำคัญ การปราบดาภิเษกพระเจ้านครหลวง อัญญาเจง นักองค์จันทร์ นักองค์เอง หลังจากการเสียกรุงธนบุรีรัชกาลที่หนึ่งสถาปนาราชวงศ์จักรีในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ไทยได้สนับสนุนนักองค์เอง หรือที่ในบางเอกสารเรียก นักองค์เจง ให้ขึ้นครองราชย์ที่กัมพูชา พระองค์ได้รับการปราบดาภิเษกคำไทยใช้กับการตั้งกษัตริย์ โดยอำนาจของกรุงเทพมหานคร กัมพูชาขณะนั้นอยู่ในฐานะรัฐบรรณาการของสยาม โดยมีการส่งเครื่องราชบรรณาการและยอมรับอำนาจเหนือ เบื้องหลัง กัมพูชาในยุคนั้นถูกแทรกแซงจากทั้ง สยาม ไทย และยวน เวียดนาม การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์กัมพูชามักต้องได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บางครั้งไทยแต่งตั้งกษัตริย์ฝ่ายตน ยวนก็อาจแต่งตั้งอีกพระองค์ทำให้เกิดสงครามตัวแทน สรุป ในรัชกาลที่หนึ่งไทยมีบทบาทสำคัญในการปราบดาภิเษกหรือแต่งตั้งกษัตริย์เขมรเช่นนักองค์เองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรักษาอิทธิพลของสยามในดินแดนแถบอินโดจีน โดยมีการส่งทัพช่วยเหลือบังคับให้พระองค์ส่งเครื่องราชบรรณาการและรักษาความเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชา